สวัสดีครับน้องกิ๊ก
ป้าจะให้เขียนว่าอะไรแบบ Happy Birthday เต็มๆอย่างนี้หรือว่า HBD Bunny Bunny Kik
เวอร์ไปป่ะแม่
มันยังไงวะ กิ๊กอยากแกะจ้า อ่ะ เดี๋ยว เอาเปิด
นี่ไง อ๋อคือปากกา
น้องบันนี้ อ๋อยังไม่มีพอดี
ใช่
โอ้ เดี๋ยวโอ้ยโกน
อุ้ยมันคืออะไรแม่ยาผม
เออ มันเข้ากับเทศกาล
มันเป็นแบบเป็นเซตใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไม่
อ๋อโอเคเราก็นึกว่า
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
สามสิบสอง
สาม สองเอออ่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเราอยู่ด้วยกันตลอดไปเลย
ถูกต้องเย้ Happy birthday to you ที่แล้วว่าเขาก็เลยแบบทำแคมเปญขึ้นมาเป็นแบบว่าเลภาคสอง
อืม อ่า
แล้วเดี๋ยวฉันนะ ให้เธอฟังเพลงว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแนวแบบฟารักพ่อ
อ๋อ
สวัสดีครับน้องกิ๊ก สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้วันเกิดปีนี้น้องกิ๊กสุขภาพแข็งแรงนะฮะสวยวันสวยคืน เงินทองไหลมาเทมาโอ้โหอวยพรแบบลุงมากเลยนะครับเอาก็ Happy Birthday แล้วกันนะครับสุขมากจ้าพี่ป้องครับ
บอกมาว่าตะกี้เขาพูดว่าอะไร
เออ เล่าเขาพูดคำว่า
อะไรไม่รู้กี่อะไรไม่รู้
แล้วก็ไม่ฟังไปเลยช็อต
เราสองก็ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟัง รอบสองก็ไม่ได้ฟัง
วันนี้จะได้รู้ไหมเนี่ยว่าเขาพูดว่าอะไรอะ
เออ สวัสดีครับน้อง
เราสามอะ